เข้าเรื่องเข้าราวเข้ารกเข้าพงนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือเหมือนเดิมนะครับช่วย add ไลน์ Merchant ด้วยนะครับช่วย add ไลน์ Merchant ด้วยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at merchant asset นะครับ นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะ ช่วยกันนะฮะเข้าไป จะพูดยังไงดีนะครับ คือมันเป็น ไลน์ Official อะครับนะครับพอมันเป็น ไลน์ Official ปุ๊บเนี่ย เเวลาผมมีคลิปอะไรดีๆนะครับมีคลิปอะไรดีๆอยากจะเอามาเล่าสู่ให้ท่านฟังเนี่ยนะครับก็ผมก็จะได้กระจายข่าวสารลงไปให้ใน ใน ไลน์ Official นี้นะครับยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยนะครับที่มี point ขึ้นมาก็คืออันนี้ YouTube จะมองไม่เห็นนะครับ อ่ะก็มีเรื่องของเอ่อ หุ้นกู้นะครับ North East Rubber นะครับ North East Rubber นะครับ North East Rubber คือ North East Rubber เนี่ยนะครับก็ตัวเนอร์นะครับ เอ่อสองปีหกเดือนเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ให้เฉพาะ High Net Worth ในการจองนะครับ High Net Worth ก็แปลว่าต้องมีพอร์ตลงทุนรวมทุกอย่างแล้วอ่ะเกินสิบล้านหรือหรือนะฮะใช้คำว่าหรือนะครับหรือมีหรือถ้าพอร์ตลงทุนมันไม่เกินสิบล้านแต่ถ้ารวมเงินสดแล้วก็เกินยี่สิบล้านก็ซื้อได้นะครับ หรือมี asset ต่างๆรวมๆแล้วเกินห้าสิบล้านอ่ะ นะครับก็ข้อใดข้อหนึ่งเข้าเงื่อนไขก็ซื้อหุ้นกู้นี้ได้เพราะว่ากลตเขาก็อยากให้คนที่เป็น High Net Worth เนี่ยรับความเสี่ยงได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดประชาชนโดยทั่วไปแล้วไปยุ่งกับหุ้นกู้ที่มันมีความเสี่ยงสูงระดับหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเรียกได้ว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นเยอะได้เขาก็อยากให้คนที่สามารถรับความเสี่ยงได้แต่เท่าที่ผมไปเช็คนะครับ เอ็น อี อาร์ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย โอเคนะ ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วผมรอของ เอ็ม คิว ดี ซี อยู่นะครับ เอ็ม คิว ดี ซี ก็น่าจะหกเกือบเจ็ดอะรออยู่นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สองปีหกเดือนนะครับแล้วก็ ทริส ก็ให้เรตติ้ง บี บี บวกด้วยก็ถือว่ายังโอเคนะไม่ไม่ถึงขนาดเป็นแบบว่าพวก junk bond มากนะครับถ้าแบบว่าเป็น C Triple C อย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเหนื่อยนะฮะอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยเสียวๆอะไรเงี้ยแต่ บี บี บวกผมว่าโอเครับได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ไปดูวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ชุดนี้ไม่ได้เอาไปชำระหนี้นะฮะไม่ได้เอาไปชำระหนี้หรือไม่ได้เอาไป อ่า ไม่ได้เอาไปโลโอเวอร์ของหุ้นกู้ชุดเดิมเพราะว่าอันนี้เพิ่งเป็นชุดที่สองเองนะครับเป้าหมายของเขาก็คือเอาไป เอาไปซื้อน้ำยางนะครับ ไปสะสม Inventory ผมก็เลยสงสัยว่าโอ้โหจะระดมทำไมพันกว่าล้าน รอบรอบที่แล้วน่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยนะฮะ รอบนี้ก็ประมาณพันกว่าติดๆเนี่ยโหซื้อน้ำยางอะไรขนาดนั้นก็ปรากฏว่าอ๋อ Inventory เขา เอ่อในของเนอร์เนี่ยมันไซส์มันใหญ่มากหกถึงเจ็ด หกถึงเจ็ดพันล้านนะฮะ แล้วก็เขามีเงินสดอยู่ในมือก็เยอะ ดี อี ratio ไม่ได้สูงมาก หนึ่งเท่ากว่าๆถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะฮะ เมื่อวานนั่งเช็คข้อมูล นั้นโดยสรุปแล้วมันก็เลยเป็นหุ้นกู้หนึ่งที่น่าสนใจอ่ะคือได้ใจระยะเวลาไม่ยาวแล้วก็อัตราดอกเบี้ยใช้ได้นะครับ เหมาะมากกับสถานการณ์ปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเป็นอยู่ใน ไลน์ Official เนี่ยก็จะมีเสนอ หุ้นกู้พวกนี้รวมไปถึงมีคลิปในการไลฟ์ของผมรวมไปถึงมีบทความต่างๆนะครับอ่าก็ประมาณนั้นประมาณนั้นที่อยากจะเอามานำเสนอนะฮะก็ว่ากันไปนะครับอ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับนะฮะอุตส่าห์มาเร็วนะฮะแต่บ่นอะไรก็ไม่รู้ไปยี่สิบนาทีนะครับเรื่องแรกเลยเฮ้ยเมื่อคืนน่าสนใจฮะผมว่าตลาดเริ่มมีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ ผมว่าเขาไม่เอากันแล้วอ่ะผมว่าเขากลัวกันนะฮะเขากลัวเฟดกันมากแล้วนะครับรอบนี้นะฮะกลัวนะครับเราในเมื่อคนอื่นเขากลัวเราจะไม่กลัวก็กระไรอยู่นะครับ คือเมื่อวานเนี่ย bond yield มันยังไม่ได้ขึ้นมากครับแต่ real yield ปรับลดลงมานะครับดูดีเลยทำให้ break even inflation ไม่ได้ขยับขึ้นนะครับ break even break even inflation เกิดจาก nominal yield หักออกด้วย real yield ปรากฏว่าตัว real yield เนี่ยเมื่อวานมัน drop ลงถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะว่าถ้าสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกส่วนใหญ่แล้วมันจะได้รับแรงหนุนก็ถ้า real yield ยังลงอยู่เงี้ยแปลว่าโอเค รับได้รับได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ยอมรับได้สินทรัพย์เสี่ยงก็ไม่ถูกดูดสภาพคล่องออกไปมากนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่มันสยองเนี่ยคือรูปนี้นะฮะก็คือ Fed Fund Future นะฮะการเทรดเอ่อ การคาดการณ์คือมันจะมี Fed Fund Future ที่เขาเอาไว้เก็งกำไรกันในทุกๆวันนี้นะครับเทรดกันอยู่ที่เอ่อที่อเมริกาเนี่ยไว้คาดการณ์ดอกเบี้ยของเฟดไงแล้วเขาก็เลยเอามาเล่นเก็งกำไรกันนะฮะ เขาก็มองว่า ปีสองสามเนี่ยเห็นไหมกราฟสีชมพูเนี่ยมันมันชันขึ้นนะฮะแปลว่าเขาเชื่อมากๆแล้วว่าปีสองสามขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆและตอนนี้ไอ้ที่มันสำคัญคือปีสองสองก็ขึ้นตามมาเรื่อยๆก็แปลว่าอาจจะได้เห็นการขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ปีหน้าเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่ตลาดกำลังกลัวนะครับ เนี่ยคือสยองสยองกันเลยนี่คือความกลัวที่เกิดขึ้นนะครับแล้ว เกิดอะไรขึ้นอีกเมื่อคืนนะฮะเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือ bond sell off ครับ ทั้งทั้งที่อีตัวสามสิบปีเนี่ยมันมีการประมูลกันไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วปรากฏว่า ได้รับการตอบรับที่ดีมากหมายความว่ามีคนสนใจ แต่พอใกล้จะประชุมเฟดจริงๆแล้วเนี่ย มีเทรดเดอร์บางส่วนที่ปาบอลทิ้งเพราะว่ากลัวครับ คำถามคือเขากลัวอะไร เขากลัวอะไรตอนนี้มันเริ่มกลิ่นมันเริ่มแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าการประชุม FOMC ครั้งนี้ไม่เบาแล้วนะฮะนะฮะ วันนี้ผมเลยใช้คำว่า fighting the Fed fighting the Fed ก็คือการต่อสู้กับ Fed เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สยองมากอย่าไปคิดสู้กับเขานะฮะกลิ่นอำมหิตมันเริ่มโชย นะต้องเป็นอะไรที่เราต้องเริ่มวางกลยุทธ์แล้วก็ระมัดระวังตัวเองไว้ นิดนึงนะฮะความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้ผมว่าอาจจะเยอะ ก็ระมัดระวังครับแต่ถามว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของฟองแตกอะไรเลยไหมยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ เอาเป็นว่าใครอยากจะเพิ่มพอร์ตอะผมว่ารอรอก็ดีถ้าจะเพิ่มมันก็เพิ่มได้แค่บางตัวอย่างที่เมื่อวานได้แนะนำโอ้โหว่าเมื่อวานนี่ผมยิ้มเลยนะ กองทุนส่วนบุคคลของ Merchant โดยเฉพาะหุ้นไทยบวกสวนตลาดอีกแล้วนะครับนะหุ้นที่เราเลือกนี่แจ่มว้าวนะฮะซึ่งเมื่อวานผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วว่าชอบหุ้นอะไรฮะ อาทิตย์ที่แล้วผมบอกว่า ซี เอช จี เมื่อวานผมบอกว่า ดับเบิลยู เอช เอ ต้องเริ่มมองนะฮะหวาเวนะฮะก็เมื่อวานก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีรวมไปถึงหุ้นหลายๆตัวที่ผ่าน Stock Radar ก็ขึ้นเยอะ หรือหุ้นที่เรียกได้ว่าเราคลั่งไคล้กันมานานนะฮะอย่างสวัสด์ เอ็ม ที ซี อะไรเมื่อวานก็เหมือนจะโชว์พลังบางอย่างออกมาแล้วนะฮะปิดปี้ปิดนะฮะก็โดยภาพรวมแล้วมันดูดีนะครับ คือถ้าจะเพิ่มพอร์ตมันเพิ่มได้ในหุ้นที่เราคิดว่ามันใช่นะแต่ถ้าจะโดยรวมๆแล้วการลงทุนโดยรวมๆผมคิดว่ายังต้องระวังความผันผวนนะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์เนี่ย bond sell off อ่ะแปลว่าตลาดรู้แล้ว <laughs> ว่าการประชุม FOMC นี่คือ ท่าทางจะหนักนะฮะท่าทางจะหนักหนักในที่นี้เนี่ยหนักอะไรบ้างการประชุม FOMC มีสามส่วนที่เราต้องดูนะครับสามส่วนนะครับอ๋อไม่ใช่สามนิ้วนะฮะ อันนี้อันนี้สามสามแยกนะฮะสามแยกไม่ไม่อันนี้ไม่ติดกันนะฮะไม่ใช่เป็นทางเดียวกันนะฮะอันนี้สามแยกครับอย่าเข้าใจผิดนะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ โอ ฝั่งไหนก็แล้วแต่นะฮะนี่นะฮะสามแยกนะฮะไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะอ่าอันนี้อย่างนี้นะครับ เอางี้ก็ได้วะเอางี้แล้วกันอ่ะนะฮะจะได้ปลอดภัยนะฮะในปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะอ่ะอันนี้มีอยู่สามอย่างนะฮะสามอย่างที่เราต้องดูเรื่องของเฟดนะครับอย่างแรกเลย ดู statement ครับดู statement ของเฟด ซึ่ง statement เนี่ยไม่น่ามีอะไร statement น่าจะเบาๆนะฮะน่าจะเบาๆน่าจะสบายๆนะครับน่าจะเอ่อเรียกได้ว่าไม่ไม่สร้างความตื่นตระหนกอะไรให้กับผู้คนมากนักนะครับ statement เนี่ยทำไมถึงไม่สร้างความตื่นตระหนกนะฮะง่ายๆลองไปดูกันนะฮะอ่ะ statement อันนี้ผมไปเอายกตัวอย่างของเก่าของครั้งที่แล้วของเดือนเดือนมกรามาให้ดูนะฮะของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรา statement เนี่ยจะมี หลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆนะครับสองส่วนใหญ่ๆนะฮะนะครับ นะฮะ ส่วนส่วนแรกคือจะเป็นอะไรนะครับส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของส่วนแรกที่เป็นกรอบแดงอ่ะก็จะเป็นเรื่องของเอ่อสถานการณ์เศรษฐกิจของอเมริกานะครับเอ่อยังอ่อนแอหรือการจ้างงานยังเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสถานการณ์โควิดกดดันขนาดไหนนี่คือส่วนแรกคือบรรยายสถานการณ์เศรษฐกิจ ส่วนที่สองเนี่ยนะครับมักจะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ก็คือเฟดจะทำอะไร เฟดกำลังจะทำอะไรนะครับในวันเฟดทำอะไรอยู่และกำลังจะทำอะไรนะครับเนี่ยเขาก็จะพยายามสื่อสารซึ่งเมื่อเดือนมกราคมก็ไม่ได้มีอะไรครับก็คงอัตราดอกเบี้ยต่อไปแล้วก็เริ่มแผนนะฮะ คิว อี หนึ่งจุดสอง แสนล้านเหรียญ แปดหมื่น ล้านไปซื้อ Treasury สี่หมื่น ล้านไปซื้อ เอ็ม บี เอส นี่คือกรอบเขียวนะฮะแต่ถ้ากรอบแดงเนี่ยก็เป็นการบรรยายนะฮะว่าเศรษฐกิจก็เจอสถานการณ์โควิดก็ยากลำบากไปทั่วโลกนะครับ รออ่าน statement เนี่ยคือแต่ว่าคนเนี่ยเขาจะไม่ได้ไปมองกรอบแรกกันคนเนี่ยจะไปมองกันที่กรอบเขียวเพราะฉะนั้นกรอบเขียวถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนมันก็จะไม่ได้มากระทบกับความรู้สึกอะไรกับเรามากในการลงทุน แต่ที่ผมแนะนำก็คืออยากให้ไปรออ่านกรอบแดงมุมมองต่อเศรษฐกิจครับเพราะว่ามุมมองต่อเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะนำมาซึ่งการดำเนินนโยบายที่เปลี่ยนแปลงถูกปะ ที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะมุมมองต่อเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปก็นำมาซึ่งการดำเนินนโยบายที่ไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นก็อยากให้รอติดตามกันแต่โดยภาพรวมแล้ว statement อันนี้ไม่น่าจะทำให้เรารู้สึก ตกตื่นตระหนกตกใจอะไรมากนะครับทีนี้แล้วทำไมมุมมองต่อเศรษฐกิจต้องเปลี่ยนแปลงไปเมื่อวานผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่า ตอนข้อมูลตอนเดือนธันวาสิ้นเดือนธันวากับตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะฮะทุกอย่างมัน มันดีขึ้นมากันหมดสถานการณ์เศรษฐกิจทุกอย่างแล้วภาพโดยรวมตัวเลข Data ตอนนี้ไม่ว่าจะมองมิติไหนมันดูดีขึ้นมาดูดีขึ้นมากไม่งั้น bond yield มันไม่ขึ้นมาในช่วงเดือนสองเดือนนี้หรอก เพราะทุกอย่างมันชี้นำไปแล้วว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดีขึ้นฉับพลันว่ะ นะพอมันดีขึ้นฉับพลันมันก็มีความเสี่ยงที่เฟดอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในอนาคตนะครับเราต้องรอติดตามมุมมองเศรษฐกิจให้ดีนะครับอันนี้ข้อแรกข้อที่สอง ข้อที่สองอันนี้เนี่ยแหละระเบิดลงแน่นอนนะฮะ นะฮะมันมีสามส่วนที่เราต้องดูใช่ป่ะ statement จบไปแล้วนะฮะส่วนที่สองก็คือ dot plot dot plot ก็คือการคาดการณ์ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยอันนี้คือของเดิมเมื่อตอนเดือนกันยาครับนะของเดือนเมื่อตอนเดือนขออภัยของเดือนเมื่อตอนเดือนธันวานะครับของเดิมเมื่อตอนเดือนธันวาเนี่ยจะเห็นได้ว่ากรรมการส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคิดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยจนถึงปี สองพันสาม นะฮะเห็นได้ว่าคนที่คิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันสาม มีแค่กี่คน สามคนแล้วเมื่อวานผมก็ฉายให้ดูแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะไอ้รูปที่มุมขวาล่างเนี่ยเห็นป่ะจากเดิมที่มี คาดการณ์ว่าจะขึ้นในปี สองพันสาม นะฮะมีคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยสี่คนเนี่ยมันจะไม่ใช่สี่คนแล้ว มันจะกลายมาเป็นสิบคนนะฮะจะคิดว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากสี่นะจากสี่เพิ่มขึ้นมากลายเป็นสิบนะฮะ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้ว โอกาสที่เฟดจะดำเนินอะไร ก็จะส่งสัญญาณในการลดขนาด คิว อี เนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ครึ่งหลังของปีนี้ แล้วปีหน้าก็เริ่มทยอยลด คิว อี ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่ มันจะต้องเกิดขึ้นจาก dot plot นะ dot plot จะเป็นตัวชี้ให้ตลาดคิดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น dot เมื่อ dot plot เปลี่ยน รับรองความผันผวนเกิดขึ้นแน่นอนฮะ มันจะสั่นสะเทือนไปทั้งบางนะฮะ สั่นสะเทือนไปทั้งบาง นี่คือข้อที่ สอง สิ่งที่เราต้องระวังคือข้อที่ สอง นะครับ ข้อแรกอะ Operation Twist Yield Curve Control เนี่ยใน statement ไม่ต้องหวังไม่มี นะฮะ ไม่ได้สร้างอะไรนะฮะ แต่ไอ้ข้อที่สองเนี่ย dot plot เนี่ย ทำให้สะเทือนแน่นอน ทีนี้มันก็เลยต้องมารอดูที่ข้อที่ สาม เราต้องรออะไร รอ press conference ของเจโรมพาเวลครับ มันเวลามี meeting ช่วงปลายไตรมาสเนี่ย เป็น meeting สำคัญมันจะเป็น meeting ใหญ่ เจพาวเขาก็จะ press conference ตอบคำถามนักข่าวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้สำคัญ ผมเชื่อว่าเจพาวเขาจะส่งสัญญาณ dovish ออกมาคำว่า dovish ก็คือส่งสัญญาณผ่อนคลาย เฟดจะใช้ทุกอย่างนะ จะใช้เครื่องมือเพื่อผลักดันเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันยังห่างไกลจากเป้าหมาย เฟดก็ยังจะนู่นนั่นนี่ยังจะ action ยังจะทำนู่นทำนั่นทำนี่ คือเจพาวเขาน่าจะยัง ส่งสัญญาณ dovish ทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่า สิ่งที่เขาคุมไม่ได้คือ dot plot dot plot เนี่ยมันจะทำให้ตลาดตกใจ แต่เจพาวก็จะพยายามทำให้ตลาดไม่ต้องตกใจ ด้วยการบอกว่าตัวเองยังจะทำเฟดยังจะดำเนินนโยบายผ่อนคลายต่อนะนะครับ แต่ของจริงอ่ะบรรดาอุ้ยนิ้วกลางนะฮะบรรดาธนาคารบรรดากรรมการกับบรรดาคณะกรรมการใน FOMC เนี่ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เจพาวไปคุมไม่ได้ พอเจโรมพาเวลเขาไปคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้มันมีการคาดการณ์ไปถูกป่ะตัวเลขมันก็ออกมาใช่ไหมครับ อันนี้มันจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับตลาด เจโรมพาเวลเขาก็เลยจะออกมาพูดเพื่อดับร้อน คำถามก็คือสิ่งที่เจโรมจะออกมาพูดเนี่ยจะดับไฟได้ไหม จะทำให้ตลาดหายตื่นตระหนกได้ไหมผมว่าไม่ เพราะว่าเจโรมพาเวลเขาเป็นคนที่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีต ผมยังจำสิ่งที่เขาทำกับผมได้เมื่อปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวก็บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ผ่านมา สอง เดือนตลาดพัง เอาไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ลดดอกเบี้ย คือเป็นคนที่ยังยังเป็นคนที่เรียกได้ว่าใช้คำพูดได้ไม่ ไม่มีบารมีมากพอ ไม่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 ดูเหี้ยมมากพอ จริงอยู่ว่าคำพูดเขาก็ยังมีอิทธิพลต่อตลาดนะครับ แต่ตลาดไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มีนัยยะเท่ากับตอนเจเน็ตเยเลนไม่ได้เท่ากับตอนเบนเบอร์นันเก้สองคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนโลกได้จริงๆนะแต่เจพาวก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะก็สรุปแล้ว สาม ส่วนที่เราต้องลองติดตามดูกันครับ statement ไม่มีอะไร dot plot นี่มีเรื่องแน่นะฮะเจพาวก็จะออกมาช่วยตลาดด้วยการส่งสัญญาณ dovish รวมทั้ง สาม อย่างนี้เข้าด้วยกัน ผมรู้สึกว่า ท่าทางจะเหนื่อย ท่าทางจะออกมาในเชิงลบนะฮะคืนนี้นะครับนะครับ ก็อยากให้ระวังไว้ด้วยครับนะฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ